เพลงที่ขึ้นต้นมาเมื่อกี้ยังไงทุกคนก็ต้องนึกถึง Lavender Town Syndrome แต่คลิปนี้เราไม่ได้ทำแต่เราจะทำคลิปหน้านะส่วนคลิปนี้เราจะทำเรื่องโปเกมอน Hypno Lullaby แต่สังเกตไหมว่าตรงกลางชื่อเรื่องอ่ะมีชื่อของโปเกมอนตัวหนึ่งก็คือชื่อว่าฮิปโนซึ่งฮิปโนคือโปเกมอนตัวเหลืองที่มีพลังในการสะกดจิตโอเคทำความรู้จักแค่นี้แหละมันมีแค่นี้จริงๆ เกือบลืมบอกเลยการเล่าเรื่องเราจะแบ่งเหตุการณ์ที่ผิดปกติแบ่งเป็น4เหตุการณ์โอเคเริ่มคลิปกันเลย let's go
Come, little children, come with me. Safe and happy you will be. Away from home, now let us run. With Hypno you'll have so much
เรื่องราวเริ่มต้นด้วยการที่ผู้เล่นคนหนึ่งได้เล่นเกมโปเกมอนเรดและบลูและพบว่าในบางพื้นที่ในเกมมักจะเป็นช่วงที่ต้องเดินทางในเขตต่างๆพวกเขาจะพบโปเกมอนที่ชื่อว่าฮิปโนซึ่งมีท่าทางที่น่าขนลุกและน่าสงสัย 1. การพบกับฮิปโนซึ่งผู้เล่นพบกับฮิปโนได้ในบางพื้นที่แปลกๆภายในเกมเช่นในถ้ำหรือในเขตที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษแต่ความรู้สึกที่ได้เจอฮิปโนกลับทำให้รู้สึกไม่สบายใจและเครียดฮิปโนจะคอยตามผู้เล่นไปตลอดเวลาบางครั้งก็ยืนอยู่ใกล้ๆหรือปรากฏตัวในสถานที่ที่ไม่คาดคิดโดยบางครั้งจะไม่สามารถจับมันได้แม้จะใช้โปเกบอลเมื่อผู้เล่นจะพยายามหนีไปฮิปโนก็ยังคงตามไปอยู่เสมอ 2. เพลงกล่อมหลับของฮิปโน ฮิปโนมีพลังในการสะกดจิตผู้เล่นโดยในเรื่องนี้กล่าวว่าฮิปโนจะร้องเพลงกล่อมหลับที่ทำให้เกิดความรู้สึกแปลกประหลาดเพลงนี้มีเสียงที่ไม่เหมือนเพลงกล่อมหลับทั่วไปในเกมมันฟังแล้วน่าขนลุกและมักจะทำให้ผู้เล่นรู้สึกเครียดและหลงลืมหรือหลอนผู้เล่นที่ได้ยินเพลงนี้จะเริ่มมีอาการสับสนเกิดภาพหลอนหรือมีความรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังคุกคามพวกเขาอยู่ในเกม
These ropes I know will hold you firm. Now look to me, the pendant calls. Back and forth your eyelids fall.
3. ความผิดปกติในเกมหลังจากที่ได้ยินเพลงกล่อมหลับของฮิปโนผู้เล่นเริ่มพบเห็นเหตุการณ์ประหลาดในเกมเช่นตัวละครในเกมพูดคำที่ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักหรือฉากหลังที่เริ่มเปลี่ยนไปเป็นสิ่งที่ไม่คุ้นเคยฮิปโนจะปรากฏตัวในจุดที่ไม่ควรอยู่และเหมือนจะพาผู้เล่นไปยังสถานที่ที่ไม่มีอยู่ในเกมหลักเช่นในพื้นที่ที่ซับซ้อนกันหรือในห้องลับที่เต็มไปด้วยบรรยากาศมืดมิดและน่าสยดสยองสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกตกใจคือการที่ฮิปโนรู้สึกเหมือนจะควบคุมตัวละครหลักในเกมรวมถึงการเปลี่ยนแปลงของการเดินทางในเกมที่ไม่สามารถควบคุมได้ 4. เด็กหายและคำเตือนเรื่องราวเริ่มเกี่ยวข้องกับเด็กที่หายตัวไปในเมืองหรือในหมู่บ้านที่ผู้เล่นไปถึงในระหว่างการเล่นเกมมีการเชื่อมโยงว่าเด็กเหล่านั้นได้หายตัวไปหลังจากได้ยินเพลงกล่อมหลับของฮิปโนซึ่งมีข้อความในเกมที่บอกให้ผู้เล่นระวังฮิปโนเพราะมันอาจจะทำให้ผู้เล่นหรือเด็กๆหายตัวไปได้โดยไม่มีทางกลับมา ผู้เล่นเริ่มรู้สึกถึงความน่ากลัวที่เพิ่มมากขึ้น จากการที่ฮิปโนพยายามสะกดจิตและพาเราไปยังสถานที่อันตราย 5. บทสรุปผู้เล่นเริ่มตระหนักว่าฮิปโนอาจจะเป็นตัวการทำให้เด็กๆหายตัวไปในเกม ซึ่งการพยายามหลีกเลี่ยงหรือหนีจากมันดูเหมือนจะเป็นเรื่องยาก เพราะฮิปโนยังคงตามผู้เล่นไปทุกที่ เพลงกล่อมหลับที่ฮิปโนร้องนั้นมีพลังในการควบคุมจิตใจ ผู้เล่นทำให้พวกเขารู้สึกกลัว หรือสูญเสียความทรงจำบางอย่างในระหว่างเล่นเกมโปเกมอน hypno's lullaby ใช้การบิดเบือนของความคุ้นเคยโปเกมอนฮิปโนซึ่งในเกมหลักเป็นโปเกมอนที่ดูธรรมดาและไม่มีพิษภัยมาเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการสะกดจิตและทำให้เกิดเหตุการณ์หลอนๆที่น่าสยดสยอง
จบ บ๊ายบาย